เรายังรับผิดชอบทุกอย่างได้ แต่ใจของเราเบาสบายขึ้น เราไม่ได้ยึดติดคนอื่นมากเกินไป ไม่ได้ยึดติดเพียงแค่ฉันต้องสำเร็จได้เป้าเท่านี้ เป็นแบบนั้นฉันถึงค่อยมีความสุข แล้วมันเมื่อไหร่กันล่ะ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โค้ชก็ทำคลิปสอนเรื่องนี้ไปแล้ว ใครอยากชมไลฟ์สอนนะคะ ยาวๆ อยู่ใน playlist หกสิบ นาที แต่มันจะจะไม่ได้ครบเหมือนกับการที่มาชมไลฟ์สดๆ แต่ใครเพิ่งมาเจอเจอกันเนาะ ก็สามารถไปชมย้อนได้นะคะ ความสุขของเราไม่เหมือนกัน เราจึงไม่ควรเปรียบเทียบความสุขความสำเร็จของเรากับใคร หากเรามองเห็นคนนั้นมีความสุขในเรื่องนี้ ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น เขามีความสุขและเราใจอิ่มเอม เรายินดีไปกับเขาด้วย เรารู้สึกว่าดีจังเลย นั่นแปลว่าอะไรรู้ไหม การที่เรารู้สึกยินดีอะค่ะ ยินดีกับความสุขความสำเร็จของผู้อื่นแม้คนนั้นจะรู้จักเราไม่รู้จักเราหรือมันจะเกี่ยวกับเรา หรือไม่เกี่ยวกับเราก็ตามจะเป็นเพื่อนรักของเราสนิทกันไหม จะเป็นครอบครัวเราหรือเปล่า แต่เรารู้สึกยินดีกับความสุขความสำเร็จของเขาอะค่ะ แปลว่าหัวใจของเราอะค่ะ มีพื้นที่ว่างมากพอ ที่จะรับความสุขความสำเร็จในแบบของตนเองเช่นเดียวกัน วันนี้โค้ชอยากให้ทุกท่านนะคะ ลองกลับไปดูหัวใจตัวเองเวลาเราเห็นความสุขความสำเร็จของท่านใด เรื่องใดน้อยใจตัวเองอยู่ไหม ด้อยค่าตนเองอยู่ไหม ยังตัดพ้อต่อว่าโทษดวงโทษชะตาโทษฟ้าโทษดินโทษคนนู้นโทษคนนี้โทษคนนั้น หรือโทษตัวเองอยู่ไหมคะ เราต้องเริ่มจากการรักตนเองเห็นคุณค่าตนเองก่อนและสร้างความสุขได้เองเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้ เมื่อเราทำทุกอย่างกับตนเองได้หมดแล้ว มันแปลว่าเราไม่มีพลังงานความขาดแคลนค่ะ แต่สิ่งเนี้ยต้องค่อยๆสั่งสมนะคะ ต้องค่อยๆทำกับตนเองทุกวันทุกวันทุกวันเรื่อยๆ พอเราอะค่ะทำทุกอย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่กับตนเองหมดเลย แปลว่าเราเติมตนเองได้เต็ม แปลว่าเรานำพลังงานเดิมแท้ตนเองออกมาค่อยๆออกมาใช้ได้สวัสดีค่ะน้องเก๋ น้องเก๋สุดสวยสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นกัลยาณมิตรอีกหนึ่งท่านของโค้ชนะคะ น้องที่น่ารัก เคยมาร่วมเวิร์กช็อปนะคะ ในคลาสของโค้ชด้วย ตะสงสาร ทำอย่างไรจะหลุดพ้นเราได้รู้มาแล้วนะคะ หลายๆท่านก็จะมี นับถือนะคะศาสนาพุทธการเป็นส่วนใหญ่ก็จะได้รับคำสอนจากพระพุทธองค์เนาะและก็มีบ้างค่ะอย่างผู้เรียนของโค้ชอะค่ะ หลายท่านก็นับถือศาสนาคริสต์นะคะบางท่านก็จะมีอิสลามนะคะมีเยอะเลยแต่การพัฒนาจิตวิญญาณค่ะ ไม่เกี่ยวเลย ว่าท่านจะนับถือศาสนาใด หรือท่านไม่ได้นับถือศาสนามีแค่ไปอย่างนั้นตามบัตร แต่ท่านน่ะรักตนเองมาก ท่านปรารถนาจะให้ชีวิตตนเองมีความสุขอิสระอุดมสมบูรณ์ทุกด้าน และท่านก็หวังว่าเมื่อท่านช่วยให้ตนเองหลุดพ้นแล้ว ท่านจะนำพาทุกองค์ปัญญาทุกประสบการณ์ที่ท่านทำกับตนเอง ขยายต่อไปช่วยผู้อื่น โค้ชยินดีมากๆและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ ทุกอย่างค่ะไม่มีใครมาชี้ถูกผิด หรือตักเตือน หรือแนะนำไหมคะเหตุการณ์ร้ายๆที่ทำร้ายกัน ไม่มีเลย แต่วันนี้เราเริ่มที่ตัวเราเองค่ะ ทุกอย่างเริ่มจากตัวเราตรงไหนมีพลังงานมากกว่าตรงนั้นจะถ่ายเทให้พลังงานเป็นแบบนั้น เราค่ะก็จงเป็นพลังงานที่ดี ที่ดีต่อตัวเองเป็นของขวัญที่ดีต่อตนเองเป็นของขวัญที่ดีต่อผู้อื่นเราอยู่ที่ไหนอยู่ในความสัมพันธ์ใดเป็นเพื่อนพี่น้องใครเป็นคนรักใครเป็นลูกใคร ก็ดีตรงนั้นก็ดี เริ่มนะคะ อืมโค้ชสุดยอดเลยครับทุกท่านก็สุดยอดเหมือนกันถ้าค่อยๆปฏิบัติไปเรามีความสุดยอดในตัวเองหมดขอบคุณของขวัญนะคะ เรามีความสุดยอดในตัวเองหมดค่ะแต่เรามองเห็นไหมปัญหาอยู่ตรงนี้ เราชอบวัดคุณค่าของตนเองจากการกระทำของผู้อื่นที่ทำกับเรา เราชอบวัดคุณค่าของตัวเองอย่างบางคนนะอยู่ในโซเชียลนานๆต้องระวังใจนะ จากทำคลิปมาต้องมียอดไลค์เยอะๆ engagement เยอะๆคนตามเยอะๆเราถึงจะภูมิใจคนเม้นอะไรไม่ดีโอเสียใจสติแล้วก็มีปัญญา แต่ถ้าเราไม่ฝึกสมาธิ สติมาจากที่ไหนสติไม่มีปัญญาไม่เกิดค่ะ นะคะพอเข้าไปในสมาธิได้แค่นิ่งหรือเปล่าได้แค่เบาหรือเปล่า ได้แค่โล่งๆเฉยๆหรือเปล่าแล้วทำยังไงต่อก็ยังเยียวยาปมไม่ได้นะ มันต้องเป็นสมาธิและมีความรักรักเต็ม และยิ่งได้ผลเลยคือรักไร้เงื่อนไขอืมแต่ถ้าคนที่มาเรียนกับโค้ชโค้ชอาศัยรักของโค้ชก่อน จากการที่โค้ชปฏิบัติกับตนเอง นะคะแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้เรียน แล้วทำให้ผู้เรียนนั้นเข้าถึงความรักอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะคุณลุงพระจารย์ขอบคุณของขวัญนะคะนั่นแหละแล้วก็นำปัญญาที่มีพร้อมกับรักเข้าไปชาร์จโอปุ่มเพราะมันจะเจ็บมาก โค้ชจะพูดได้ไม่ลึกมากนะโค้ชจะพูดราวๆประมาณนี้และถ้าทุกท่านได้ฝึกจิตทำสมาธิกันอยู่แล้ว อยากเยียวยาปมจะเป็นสเต็ปประมาณนี้ ถ้ายังไม่รู้ อยากเรียนจริงจังก็ลองทักมาพูดคุยกับแอดมินของโค้ชได้เนาะหรือบางทีโค้ชก็ตอบอยู่วินาทีที่แม้กระทั่งสิ่งธรรมดาที่เราไม่เคยสำนึกรู้คุณ ลมหายใจที่เราได้รับของขวัญมาฟรีๆแบบไม่เสียตังค์ นะใครก็ได้รับอะได้รับกันอย่างเท่าเทียม นะคะ และยังใช้อวัยวะทุกส่วนได้ดี ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจยังลุกมาแปรงฟันเองได้ สิ่งเหล่านี้คือมีค่าและเป็นของขวัญที่ดีงามมากๆ หากวันนี้เราเริ่มเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรียบง่ายแบบนี้ที่เราได้รับอยู่ทุกวันนะทุกท่าน หัวใจของท่านมันจะค่อยๆฟูขึ้น แต่มันมีระยะเวลาในการฝึกค่ะ อันนี้โค้ชกล้าบอก เหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตที่มันทำให้เราเสียน้ำตา เสียใจจมปัก เนาะ ไม่เข้าใจทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้มีคำถามร้อยแปดพันเก้า แต่เมื่อไหร่ที่เราพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกท่านคะ ผ่านการเลื่อนระดับยกระดับ ผ่านบททดสอบแล้วเรานำมาใช้กับชีวิตของเรา ผ่านไปเรื่อยๆ ใจของเราค่ะ จิตเรามันจะละเอียดมากขึ้น อัตตาที่มันเกาะกินเหมือนคุณเซนที่พูดตอนแรกเนาะ ให้ได้รู้ได้เห็นอัตตาตัวเอง ยิ่งฝึกยิ่งปฏิบัติเราจะเห็นนะคะ จุดดำด้านมืด Dark Shadow Trauma Karmic Karma กรรมปมต่างๆ สิ่งที่ติดอัตตาที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาสำเร็จ เราจะเห็นหมดเลย มันจะผุดขึ้นมาเลย แล้วมันก็จะเป็น step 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 ของโค้ชนะคะ ปฏิบัติธรรมมาหลายปี แต่พัฒนาจิตวิญญาณ สี่ ปีกว่า ปีนี้เป็นปีที่หนักที่สุดสำหรับโค้ช แต่เป็นปีที่โค้ชตื่นรู้แล้วตื่นรู้อีกอย่างละเอียดลึกซึ้ง และยกระดับรักไร้เงื่อนไขได้ดีมากๆ และเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมา แต่ปีนี้หนักที่สุด เลยก็ว่าได้ มันมีหกปีค่ะ หกปีที่แล้วที่หนักมากๆ ทุกอย่างพังทลายลง แต่ตอนนั้นก่อนที่โค้ชจะเข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณ พอเข้ามาเรื่อยๆ ท่านก็นำไปช่วยต่อ ไปเสกสรรสิ่งดีๆต่อ เราค่อยๆช่วยกันค่ะ โค้ชขอเป็นอีกหนึ่งจิตวิญญาณเล็กๆ ดวงน้อยๆ ที่พร้อมจะสว่างไสว ไปกับทุกๆท่านนะคะ เรียนรู้ทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ พี่นุ้ยยินดีนะคะ คุณวศินทร์ได้ค่ะ พี่สาวได้ค่ะ โค้ชสอนดีมาก คุณอเดชขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ คุณเซนแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ คุณทองทองเสาปะคะ คุณน้ำรัก โค้ชอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยมากๆ คลิปไหน เอาอย่างนี้ ถ้าทุกท่านบอกว่า เฮ้ย ยังไงมาแล้วยังไม่เคยเรียนส่วนตัวอะไรกับโค้ชเลย แต่อยากแบบ อยากแบบแลกของขวัญกับโค้ชแชร์ค่ะ แชร์คลิปโค้ชได้ แชร์ไลฟ์โค้ชได้ค่ะ นะคะ แชร์ส่งต่อและคลิปไหนดีๆ กด repost เลยค่ะ repost ในช่องทางนี้บ้านดำ แล้วก็อยาก repost ไปช่องทางอื่นได้หมดเลยค่ะ แต่ใครอยากเรียนลึกระดับจิต ทักตรง bio profile มาได้เลยนะคะ โค้ชมีหลายคลาสหลายแบบที่ปรับให้ตรงกับทุกท่าน เนาะเรามาเรียนรู้ทุกอย่างเติบโตฝึกฝนพัฒนาตนเองไปพร้อมๆกันให้ทุกท่านมองทุกอย่างอย่างเข้าใจเรามาอยู่เนี่ย เป็นโลกเสมือนจริง โลกมายาที่เขามีกระแสแรงมาก ในการจะฉุดให้เราอยู่โลกเนี้ยซ้ำๆเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆแต่เราไม่มองผู้ใดเป็นศัตรูเลยแม้แต่มารที่ทุกคนบอกว่าหลังคนมาสอนเรื่องนี้ไหมเรื่องมารมารในใจรับมือยังไง การที่เราต่อสู้กับความคิดตัวเองแล้วเราจะทำยังไงแล้วมองผู้อื่นอย่างไรให้เป็นหนึ่งเดียวกันอะไรใดๆหรือพลังงานเนรมิตนะคะเอาไว้โค้ชจะมาสอนนะคะแต่ปกติแล้วโค้ชจะสอนหัวข้ออะไรมันจะมาตามจิตค่ะ ว่าณตอนนี้ควรสอนหัวข้อนี้ณตอนนี้สอนหัวข้อนั้นเอาไว้ว่าติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะวันนี้เรามาเป็นของขวัญให้ตนเองเป็นของขวัญให้ผู้อื่นค่ะเราเคยเป็นอะไรมาไม่เป็นอะไรเลยอภัยให้ตนเองยอมรับตนเองค่ะ